สวัสดีครับทีมงานช่างหนูนะครับ วันนี้ รถไถคูโบต้าสามสิบหกแรงพวงมาลัยไม่หมุนนะครับ อยู่กลางนาเลยนะครับ พอดีอยู่ใกล้บ้าน ก็เลยออกมาดูสักแป๊บหนึ่ง มาดูกันมันจะเป็นอะไรนะครับ นี่นะครับ เราก็ได้เดินมาถึงแล้วนะครับรถลูกค้า เหนื่อยมากครับเดินมาไกล เดี๋ยวเราลองสตาร์ทดูมันเป็นเกี่ยวกับอะไร แต่ผมว่าน่าจะยอยรูดนะครับ
อ๋อนี่เกิดจากยอยรูดนะครับ โอเค ตอนนี้ก็จะได้เอากลับเข้าไปอู่นะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ